สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Princess Connect Device กันอีกแล้วนะครับผม <sighs> เรียกว่าดี ช่วงนี้เนี่ยก็นะ ขาลงกับเกมนี้มาก แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก เพราะว่าผมก็เปิดน้อยด้วย แล้วก็ไม่ค่อยมีตู้น่าสนใจที่จะเปิดกาชาเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ผมเห็นข่าวหนึ่งนะครับ คือ ถ้าจำไม่ผิดเป็นข่าวของเซิร์ฟ Global ใช่ไหมถ้าไม่ผิดมันปิดไปแล้ว มั้งนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมคือแบบ เร็วอย่างนั้นเลยเหรอวะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเซิร์ฟไทยจะปิดเมื่อไหร่ แต่ก็อย่าปิดเลยดีกว่า เพราะเกมนี้มันเป็นเกมที่ดีเลยนะครับผม อ่ามาในวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันเหมือนเดิมนะครับผม นั่นคือตู้ของนี่เลย คือผมไม่รู้นะว่าเกมคิดอะไรอยู่ในเซิร์ฟไทยแต่คือแบบ แบบเฮ้ยตัวนี้เป็นธีมคริสต์มาสตัวนู้นธีมคริสต์มาสตัวนั้นก็ธีมคริสต์มาสแล้วตัวนี้ก็ธีมคริสต์มาสกูเอามาจับยัดรวมกันในตู้เดียวเลย จบ คือ what ถามจริง คือไม่คิดจะทำตู้ให้มันดูน่าสนใจกว่านี้เลยเหรอ คือแบบ เอาไอ้ตัวนี้มา เอาตัวนู้นมามายัดในตู้เดียวกันเป็นแบบอะไรครับเนี่ย กูงงมาก แล้วคือแบบ ดูตัวละคร limit สี่ตัวอยู่ในตู้เดียวกัน <laughs> คือแบบ โอ้โห กูเห็นภาพนี้แล้วแบบ ถ้าทางเกมคงจะแบบไม่มีอะไรให้ น่าน่าสนใจกว่านี้แล้วในการแบบ คือแบบ กูอยากหากาชามาให้ท่านผู้ชมแบบอยากแบบเกมคงแอดมินเกมคงคิดว่าแบบประมาณว่าแบบ เอาตู้ไหนให้คนเล่นแบบเติมดีวะแบบน่าเปิดหา แล้วว่าแบบพนักงานก็คงคิดว่าแบบ เอางั้นจะหัวหน้างั้นก็อย่างนี้ดิ เอาตู้คริสต์มาสที่ผ่านมาทั้งหมดน่ะมารวมกันในตู้เดียวเลย แล้วก็ทำเป็นแบบตู้นี้เลย จะได้จบๆไป หัวหน้าแบบ โอ้เอาพลูฟงั้นเอาอย่างนี้เลยละกัน อะไรอย่างนี้นะแบบถามจริง <laughs> คือแบบจะทำตู้อะไรมันแบบมันทำอย่างนี้ได้เหรอ กูถามจริงๆนะ <laughs> คือคงจะหมดคอนเทนต์ในการทำตู้กาชาแล้วมั้งเกมนี้นะครับผม อ่าเรามาดู rate กันก่อนนะว่ามี rate อะไรบ้างนะครับผม ก็แบบมีตั้งสี่ตัวเลยแล้วเว้ยที่มันเอามาอัปเดตอ่ะ ก็ โอ้โหเฮีย โอ้ my god what โอเคถ้าทางเกมมันคงแบบไม่ไม่ไม่อะไม่ไอ้เฮียเลยไม่เฮียมาก ถามจริง ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า โอ้โห สี่ตัวนี้รวมกันทั้งหมดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เว้ย What เกม กูอาร์คเซียวมึงนะ rate เฮียอะไรเนี่ย นี่มึง rate up จริงๆใช่ไหม ตอนแรกกูนึกว่าแบบ ศูนย์จุดเจ็ด ทุกตัวตั้งแต่แบบตั้งแต่สี่ตัวนี้คือ ศูนย์จุดเจ็ด หมดเลยนะ แต่แม่งไม่ใช่ มัน ศูนย์จุดหนึ่ง What the hell man คือแบบคงคงหมดคอนเทนต์กาชาเกมแล้วจริงๆใช่ไหมเกมแบบ มึงเอาตู้ใหม่มาก็ได้ไม่ต้องเอาตู้ rerun มาก็ได้ถ้ามึงจะเอามา rerun แล้วมึงให้ปล่อย rate ได้เหี้ยขนาดนี้นะ แต่ก็จะมาเปิดหานะครับผมว่าผมอยากแก้แค้นตัวหนึ่งนั่นก็คือเอเลียไอคริสติน่านี่ ผมอยากแก้แค้นคริสติน่ามากเว้ยคือ ทั้งรอบตัวละครเริ่มต้นของเธอเป็นเธอปกติแล้วก็ร่างเธอของคริสต์มาสเนี่ยคือผมเกลือเธอทั้งสองรอบเลยเว้ยคือผมอยากมาแก้แค้นแก้มือกันสักหน่อยนะครับผมคืออยากเปิดหาให้ได้เธอมานะ ก็เปิดกันสาม multi เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าอยากเก็บเพชรที่เหลือไปเปิดตัวละครที่น่าเปิดกว่านี้เนาะ อ่ามางั้นก่อนอื่นเลย ตัวธรรมดาไป ดูสิว่าคลิปนี้จะออกสามดาวให้กูสักตัวไหม โอ้โหกูเห็น rate แล้วกูท้อว่ะแม่ง โอ้โหจะไม่ให้ท้อได้ยังไงวะกูแบบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า what the hell นี่ rate อะไรเนี่ยมันน่าเปิดไหมไม่ไม่น่าเปิดเลยแต่กูอยากมาแก้แค้นไงแก้แค้นคริสติน่าเนี่ยแม่ง คือแบบ เห็นคริสติน่าทีไรคือผมอยากเปิดหาทุกทีเลยนะเว้ยคือแบบแม่งเจ็บใจว่ะ แล้วแบบกว่าจะได้ร่างธรรมดาของเธอมาผมมันผมก็แบบ เนี่ยกว่าจะได้ร่างนี้มาผมก็ปาล่อไปปีหนึ่งเต็มๆเว้ยคือหลังจากตู้ banner เธอมาผมก็แบบผ่านเวลาปีหนึ่งเต็มๆกว่าจะได้เธอมาเนี่ยคิดดูแล้วกันคือผมใช้เวลาตั้งปีหนึ่งกว่าจะหาเธอมาเข้าไอดีได้คือแม่งคือยากลำบากมากเลยเว้ยก็เลยอยากมาแก้มือในตู้นี้นะครับผม ดูสิว่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มันมีอยู่จริงหรือเปล่ากับสาม multi ที่เราจะเปิดกันในคลิปนี้นะครับผมไป multi แรกลุย ไม่มีดาวน์โหลดดิ้งดาวน์โหลดลงดาวน์โหลดดิ้งไม่มีเหี้ยอะไรเลยแล้วก็ไม่ใบลุงใบลุงสามดาวไม่มีอะไรอีกแล้วใช่ไหมกูถามจริง โอ้โหแล้วเงินแม่งล้วนทองสองใบลุงกูอยู่ไหน ถามจริงๆนะสามดาวกูอยู่ไหนกูอยากเห็นสามดาวบ้าง เล่นเกมเชียนี่ทีไรคือกูไม่คิดจะเห็นสามดาวจริงๆเลยใช่ไหม คือนานมากแล้วนะเว้ยที่ผมไม่ได้สามดาวกับเขาอะตอนเนี้ยคือมันนานมากๆแล้วนะคืออยากให้ออกสักครั้งหนึ่งบ้างอะจริงๆ ที่สามอะก็ได้เศษมานิดนึงไม่ได้เยอะอะไร อ่ะห้าเศษนี่ไง กูขออย่างนี้นะอยากเห็นหน้าคริสติน่าคริสต์มาสมาก ขอร้องออกมาเห็นหน้าหน่อย ไป โอ้มาหลุดลิงมันไม่มีอีกโอ้โหแล้วใบแม่งใบมันเทาซะเหลือเกินอ่ะดูดิ ลุงมีแม่สักใบโอ้โหแล้วคุณแม่งเรียบร้อยเกลือเทาล้วน ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอ้โห ก็เลยอย่างชอบเกมนี้เลยจริงๆ พอตู้ตัวละครใหม่มันก็ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเดิม ศูนย์จุดเจ็ด มันยังออกง่ายกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า เลยนะมึงรู้ไหมแล้วมันก็ยังไม่เคยออกให้กูเลยอ่ะ โอ้โห ถ้า ศูนย์จุดเจ็ด ไม่ไม่ออกให้กูแล้วจะหวังอะไรกับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า กูถามจริงๆนะมันไม่มีทางโอ้โห ได้เศษมาอีกแล้วอ่ะอีกห้าเศษ โอเค มาติดต่อไป ขอเห็นลุงสักใบหนึ่งจะได้ไหม เห็นเป็นบุญตา ขึ้น downloading อ่ะ คือถ้ามันขึ้น downloading คือผมขอบคุณมากเลยนะรู้ป่ะ อ่ะ มาลุยกันดีกว่านะครับผม ไป โอ้โห แม่งคงไม่มีแล้วแหละ โอ้โห หวังยากจริงๆว่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า มันไม่มีอยู่จริงเว้ย แม่งเอ้ย โอ้โห แล้วแม่งคือแบบ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ หวังอะไรไม่ได้อ่ะ แม่งความฝันลมแรงๆอ่ะ โอเค ผมก็น่าตัวต่อไปไม่รู้นะว่าตัวอะไร นั่นน่ะสิ เพิ่งอากิโนะคริสต์มาสไปใช่ไหม ก็น่าจะเป็นซาเลนคริสต์มาสปะ ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะใช่ น่าจะใช่ ตู้ต่อไปน่าจะซาเลนคริสต์มาส เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดหากันอีกนิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนั้นเนาะ สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครคริสต์มาส limited ทั้งสี่ตัวนี้ก็รีบๆเปิดหากันนะครับผม เพราะว่าตู้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ รีบมาเปิดหากันก่อนที่มันจะหายไปนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าถ้าไม่อวยจริงก็อย่าเปิดเลยเพราะว่าไม่ไม่คุ้มนะ เห็น rate เมื่อกี้ไหม คือ มันเป็น rate กาชาที่มันเรียกว่า rate up จริงๆเหรอ แม่ง <laughs> เห็นแล้วกูรับไม่ได้ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็อย่าหวังอะไรกับกาชามากเลยนะเกมนี้ ถ้าได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชม งั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ